โอ้ บ่ถามข่าวกันแหน่บ่ บ่ถามข่าวอ้ายแหน่บ่
พี่ลำเพลินน่ะ
อิหยัง
พี่ลำเพลินน่ะ
อิหยังเอา อิหยัง อิหยังเอา อิหยังอ้าย อิหยัง เอาเว้าติล่ะ
พี่ลำเพลินเชิญคนอื่นได้แต่พี่ลำเพลินเชิญหนูไม่เป็นน่ะ
เอา มันเชิญบ่เป็น อ้ายเชิญบ่เป็นอีหลี
เป็น
เอามันเชิญจั่งแบบใดเอา
เป็น เป็นคือเก่า
มันเชิญแบบใดเอา
พี่ลำเพลินก็กดตรงเลข8น่ะ
ใดเลข8อยู่ไส บ่มี
ที่มันเป็นแบบเนี้ย
ไสเดี๋ยวนี้
ที่มันเป็นม้วน
มันม่วนเด้จั่งซี้น่ะ
ๆไม่
มันม่วนแบบใด
ไม่
เอ้า มันม่วนแบบใด อยู่ตรงใด
เดี๋ยวจะโดนป้อง
ก็คนเชิญบ่เป็น เอ้า คนเชิญเป็นก็คือว่ากดมาตั้งแต่โดนแล้ว
<laughs> ไม่
เดี๋ยว มันบ่แม่นเวลาต้องมาอันนี้เดะ ต้องถามว่า เออ เคยถามบ่ เคยถามบ่
ถามทุกวัน
เออ อ้าว บ่ <chuckles> ไม่ ถามในนี้ไง
ก็ถามอยู่นี่ไง
ถามว่า
ถามว่าทำไมเชิญไม่เป็น
บ่แม่น เคยถามแบบว่า เออ อ้ายเป็นจั่งใดจั่งซี้น่ะ เคยบ่
เคย
อ้ายสบายดีบ่
วันนั้นหนูก็ถาม
วันไหน
วันนั้นน่ะ
มื้อใด เอ๊ย ถามไผ ไปถามไผมา
ถามพี่ลำเพลินนั่นแหละ
บ่แม่นดอก ถามตอนใด ถามว่าจั่งใด เอ้า ถามว่าจั่งใด
ถามว่าพี่ลำเพลินเป็นไงบ้างนะวันนั้นน่ะ
อืม ตอนใด ถามในใด ถามในใด
บอ
เอ้า เว้าติล่ะว่าถามในใด
ถามในคอมเมนต์
บ่มีดอก เอา เว้าตรงตรงถามในใด เอา ถามในใด
ก็เอาให้ถามในไหนก็ถาม ก็ถามพี่ลำเพลินไง
รู้อยู่ว่าถามอ้ายน่ะ เอา อ้ายจำได้อยู่แต่ว่าถามในใด
ไม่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 
<chuckles> เอา เอาแล้วตอนเนี้ยถามไปนี่ ตอนนี้ถามไป
ก็ถามเอาพี่ลำเพลินเป็นยังไงบ้างคะ
เออ มันต้องจั่งซี้แหม อ้ายสบายดี
ไปตรวจหรือยังคะ
ไปตรวจมาแล้ว
กี่รอบแล้ว
อ้ายไปตรวจมา รอบเดียว ตั้งมื้อ สองมื้อที่แล้ว ไปตรวจกับ
อ๋อ
อั่น โรงพยาบาล เขาเอิ้นอิหยังอะ PCR ไปตรวจมาแล้ว
หนูก็ใกล้พี่นะแต่หนูยังไม่ไปตรวจเลย
ใกล้แบบใด
เอาตอนที่ถ่ายคลิปไง
ใกล้อยู่บ่
ไม่รู้แต่ว่าหนูยังไม่ไปตรวจเลยแต่อาการหนูปกติทุกอย่างเลยนะ
มันบ่เป็นดอกบ่เป็นหยังดอก แต่อ้ายแฮ่งแต่แบบ
เป็น
ใกล้ตั่ว
เป็น
แม่นหยัง
เป็นคนไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครอยากมอง พี่ลำเพลินจะไปไหน
เป็นหยัง
สิไปไส
บ่ได้ไปไสเดะล่ะ
ไม่ วันหลังจะไปไหน
อิหยัง
ไม่มีอะไรหรอกถามเฉย
แน่ ก็บ่เว้าให้มันจบติเดี๋ยวนี้
ๆเอาถามซื่อๆ